ยังไม่รวมเคนโดนะ ถ้าเคนโดก็อีกทีนึงนะครับ มากันครับ มาดูกันครับ ก็ร้านเคนโดเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกัน แต่ผมอะ ได้เกินความที่ตั้งใจเลยนะครับ ก็คือ1.3 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ส่วนนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จไปนะครับ ผมชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวจะหมดแบตซะก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ เอาอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีนะครับ ว่าในการทำตัวเนี่ยนะครับ 1 ล้านนะครับ ให้ได้ 1 ล้านเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ 1 ก็คือชุดเซตนะครับ ผมใส่4ดาวนะครับ แล้วก็อาวุธนี่นะครับ ดาบฝึกไม้นะครับ ก็เพิ่ม SP 25% นะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องรางเนี่ย ผมใช้ SP นะ เพราะว่า SP เนี่ย ได้เยอะนะครับ ก็ทำให้ค่าพลังขึ้นนะครับ ก็คือผมก็จะ อัพ SP ไว้ก่อนเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือตานะครับ นี่ครับ ตาพวกนี้นะ มันเพิ่ม status ได้เยอะนะครับ ผมมีตาเยอะก็ได้เปรียบกว่าคนอื่นเขานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเพิ่มยังไงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันอยู่ที่ตื่นครับ มันก็จะเพิ่มในส่วนของ SP นะครับ ความเร็วแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ก็จะได้ในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมว่าคือเนี่ย SP ผมได้ไป บวกไป 2 ล้านนะครับ อันนี้ก็จะได้เยอะมากๆนะครับ สำหรับตัว status นะ ผมไม่แน่ใจว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเพิ่มเลยไหมนะ ผมว่าผมตัดไปแล้วกัน สัตว์เลี้ยงไม่ได้เพิ่มหรอก ผมตัดไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คืออย่างนี้ เนี่ยไปที่สมาคมนะครับ ทักษะเนี่ยผมมองว่าสำคัญมากๆนะ ผมอะอัพเต็มเลยนะครับ อัพเต็มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเหมือนกับ พออัพเต็มเนี่ย ค่า status เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะนะ SP นะ พลังโจมตีนะครับ หรือเนี่ยในส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็เพิ่มเยอะนะ SP แล้วทักษะนะครับ แล้วพลัง แล้วอันเนี้ยก็เพิ่ม SP เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราได้ SP เนี่ย ประมาณเกือบ เพิ่มอีกประมาณ 50-60% เลยนะ 50 กว่าๆนะ ไม่ถึง 60 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า ปัจจัยหลายอย่างเนี่ยมันช่วยให้ ค่าพลังของเราเพิ่มขึ้นนะครับ และอีกอันนึงที่สำคัญที่สุดนะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้อัพ rune นะครับ rune เนี่ยมันมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามี rune เข้ามาอีกนะครับ ค่าพลังจาก 1,300,000 ของผมเนี่ยก็จะอัพเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีเขาเรียกอะไร มีตัวช่วยหลายอย่างที่ทำให้ค่าพลังดันค่าพลังเราถึง 1 ล้านได้นะครับ เคนโดก็เหมือนกันครับ สะสมเคนโดไว้ครับ อันนี้ผมดันไปเพิ่มก่อน เพิ่มในส่วนของ ผมจริงๆผมมีล้านกว่าแหละ แต่ผมไปเพิ่มของตัวอาคาสะนะครับสำหรับเคนโดแล้วก็เทนเงินเสียงนะ มันก็เลยเหลือน้อยนะ ไม่เพียงพอที่จะอัพเพิ่มนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็ประสบความสำเร็จแล้วที่จะอัพในส่วนนี้ถึง 1 ล้านนะครับ ยังไงก็ ขอจบในเรื่องของการอัพตัวละครนะครับ ฮังเทนงูนะครับผมไปก่อนนะครับ ก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะกับ1ล้านนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับว่าทำได้ไหม เพราะว่า มันก็ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะครับในการทำค่าพลัง1ล้านนะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบของแน่นของแบบของพร้อมนะ ก็สามารถทำแบบผมได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมมีกำลังใจมากๆนะ เพื่อทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ